กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมเฉลาพวงมาลัย สมาชิกวุฒิสภา การรายงานของคณะ กรรมาธิการ ติดตามและเสนอแนะเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ และการจัดทำ และดำเนิน การตามยุทธศาสตร์ชาติ ของวุฒิสภา เรื่องสรุปผลการวิเคราะห์รายงานความคืบหน้า ในการดำเนินตามแผนการปฏิรูปประเทศตามมาตรา 270 ของรัฐธรรมนูญไทย เดือนเมษายน มิถุนายน 2565 กราบเรียนท่านประธานครับกิจกรรมการปฏิรูปประเด็นปฏิรูปที่ 2 การปฏิรูปการพัฒนาเด็กเล็ก ก่อนวัยเรียน ท่านประธานครับ ผมมีประเด็นการอภิปรายกิจกรรม ที่ 2.1 การพัฒนา ระบบดูแลการพัฒนาการจัดการเรียน ให้เด็กปฐมวัย โดยการพัฒนาทางร่างกายจิตใจ อารมณ์สังคมและสติปัญญา เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ การรายงานของคณะกรรมาธิการ เสนอว่า มีโอกาสสำเร็จในระดับปานกลาง ของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ของการจัดการเรียนทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในส่วนนี้ กราบเรียนท่านประธานฝากถึงผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งกระทรวงมหาดไทย และกระทรวงศึกษาธิการ คณะกรรมการปฏิรูป สำนักงานปยป.และสภาพัฒน์ ท่านประธานครับการรายงานอย่างเงี้ยถือว่าการศึกษาเราเนี่ย ยังต่ำ ถ้าถามว่าโอกาสที่พัฒนาสมรรถนะการเรียนการสอนในส่วนนี้ ถ้าจะขึ้นโตไประดับม.1 ม.2 ม.3 ม.4 ม.5 ม.6 ถามว่าเขามีโอกาสเรียนต่อไหมครับ ถึงระดับสูง ท่านประธาน ถ้ารายงานในส่วนนี้คิดว่า ถือว่าการปฏิรูปการศึกษายุทธศาสตร์ชาติการปฏิรูปประเทศในครั้งนี้ล้มเหลวครับท่านประธาน ถ้าคณะกรรมการปฏิรูปประเทศรายงาน ถือว่าไม่ได้ติดตามถือว่าภาระงานนี้ถือว่าเป็นการปฏิรูปของรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง ในรัฐธรรมนูญระบุไว้ จะต้องเดินตามกรอบตามรัฐธรรมนูญในส่วนนี้ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ คุณภาพจัดการเรียนการสอน การปฏิรูปประเทศยังไม่เดินเลย เพราะฉะนั้นฝาก ถึงท่านประธานถึงคณะกรรมการปฏิรูปประเทศและผู้มีเกี่ยวข้อง ในส่วนนี้ พันธกิจ ที่ 6.2 พื้นที่นวัตกรรมการจัดการศึกษา ของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมีกว่าสำเร็จระดับปานกลางโอ้ยไปกันใหญ่ท่านประธาน การจัดการเรียนการสอนในคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตอนนี้ผมติดตามจากการลงพื้นที่คณะกรรมาธิการการศึกษา และอนุกรรมาธิการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ติดตามพื้นที่ทั่วประเทศ ทุกภูมิภาค ในจัดการเรียนนวัตกรรมการศึกษาในส่วนนี้ คุณภาพ การจัดการเรียนดูพื้นที่แล้วลงพื้นที่แล้ว แม้แต่ผู้บริหารการศึกษาการจัดการเรียนการสอน ท่านประธานครับ ยังไม่รับลูกกันเลยยังไม่ต่อยอดยังไม่ต่อช่วง ผมฝากคณะกรรมการปฏิรูปประเทศในเรื่องนี้ ควรเอาจริงเอาจังนี่รู้ข่าวว่าติดตามของคณะกรรมการการศึกษาพื้นฐานเปิดรับสมัครอีก300โรงเรียน เพิ่มเติมเข้าอีกคุณภาพปฏิรูปการศึกษายังไม่เกิดเลย ถ้าเปิดไปนี่มีไปกันใหญ่นะท่านประธาน ผมห่วงนะครับการปฏิรูปครั้งนี้ผมไม่อยากให้ล้มเหลวแล้วก็ไม่อยากให้เสียของ อยากจะฝากท่านประธานถึงคณะกรรมการการปฏิรูปในส่วนนี้และสภาพัฒน์สำนักงานปยป.ในส่วนนี้ ขอให้ติดตามเร่งรัด อย่างจริงจัง แล้วก็ ในนี้การรายงานมาว่าระดับปานกลาง ต้องประสานกกส ถามว่ากกส เขามีหน้าที่อะไรครับกกสในส่วนนี้ มันต้องสปท.และสป.สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการจังหวัดท่านประธาน นี่ไปลงกกส กกสว่าด้วยงานบริหารการบุคคล ไปจัดการศึกษาไงผู้บริหารการศึกษาขณะนี้สปท.ยังกัด ผู้บริหารศึกษายังไม่ครบโรงเรียนเลยท่านประธาน ถ้าถามคุณภาพจะเกิดได้ยังไงในส่วนนี้ จึงฝากท่านประธานถึงคณะกรรมการปฏิรูปต้องติดตามเร่งรัด เพราะต่อช่วงในการปฏิรูปยุทธศาสตร์ชาติในครั้งนี้นะครับ บิ๊กล็อกที่3การปฏิรูปกลไกการผลิตครูและพัฒนา ครู นี่ก็อีก ถามว่า กระทรวงศึกษาธิการและ สถาบันอุดมศึกษากระทรวงอุดมศึกษาและวิจัย ผมติดตามการลงพื้นที่แล้วยังไม่ต่อยอดกันเลย การจัดการเรียนการสอนในส่วนนี้ พัฒนาบุคลากรครูทั้งประเทศ ต่างคนต่างเดินต่างคนต่างทำ สถาบันราชภัฏก็จัดไป มหาวิทยาลัย แต่ละมหาวิทยาลัยก็จัดไปในส่วนนี้ ต้องไปดูว่ากระทรวงศึกษาเนี่ยครุสภามีไว้ทำไมระเบียบวินัยข้าราชการครูในส่วนนี้ ควรที่จะต้องลงมาดูแลอย่างจริงจังในส่วนนี้ท่านประธาน ฝากด้วยบิ๊กล็อกที่3กลไกพัฒนาครู บิ๊กล็อกที่4การจัดอาชีวศึกษา ระบบภาคี ตัวนี้หัวใจของประเทศเลยตัวนี้ ขณะนี้ ผมลงพื้นที่อาชีวศึกษาทั่วประเทศ ท่านประธานครับ ไปที่ไหนผู้บริหารศึกษาผอ.บ่นทุกครั้งและครูก็บ่น งบก็ได้น้อย และถามว่าพัฒนา AEC ภาคตะวันออกจังหวัดระยองได้ยังไงในส่วนนี้ ประธานอุตสาหกรรมหอการค้าแห่งประเทศไทยก็บ่นว่าการจัดการเรียนการสอน ไม่ตรงเป้า ตามที่พัฒนาชาติบ้านเมือง ในการปฏิรูปจ้างแรงงานของประเทศในส่วนนี้ขอฝากท่านประธานถึงคณะกรรมการติดตามในเรื่องอาชีวะ นะครับฝากยกระดับการศึกษา นะให้มีคุณภาพ รัฐบาลต้องจัดงบประมาณตัวนี้อย่างเพียบพร้อม ถ้าเราจะพัฒนาด้านแรงงานของชาติเพื่อให้มีคุณภาพรองรับ AEC ในส่วนนี้นะครับ ผมถามว่าบางทีบางครั้ง การจัดเหล่านี้ ถ้าผมคิดว่า ถ้ากระทรวงศึกษาเอาจริงเอาจังในส่วนนี้ก็จะไปได้เพราะฉะนั้นฝากท่านประธานถึงคณะกรรมการหรือผู้มีเกี่ยวข้อง คือเลขาคณะกรรมการอาชีวศึกษาในส่วนนี้ครับ ขอให้ กระชับและติดตามในเรื่องนี้ เพื่อที่จะสร้างแรงงานให้กับ เด็กนักเรียน แล้วก็การพัฒนาครูอาชีวะ การพัฒนาครูอาชีวะเนี่ย เรียกร้องมาเยอะท่านประธานผอ.วิไลอาชีวะผอ.วิทยาลัยเทคนิค สะท้อนมาเยอะเหลือเกินในส่วนนี้ การจัดงบประมาณเชื่อไหมครับท่านประธาน เข้าไปดูแล้ววัสดุฝึกในวิไลเทคนิคในส่วนนี้ ยังล้าสมัยท่านประธานไม่ทันและแถมยังมาพัดกลไก เพราะมันไกลซะแล้วแล้วเอาระบบภาคีเอาไปเรียนร่วม ระหว่างวิทยาลัยอาชีวศึกษาและนักเรียนโรงเรียนมัธยมศึกษา ถามท่านประธาน ผมจัดการศึกษามาแล้วล้มเหลวท่านประธานเพราะอะไร โรงเรียนมัธยมโรงหนึ่ง อยู่ประจำตำบล แล้ววิทยาลัยการอาชีพ ไปอยู่อีกอำเภอหนึ่ง ต่างอำเภอต่างตำบล แล้วก็เอานักเรียน มัธยมในส่วนนี้เอาไปเรียนในอาชีวะ แล้วเมื่อไปเรียนอาชีวะทีแรกโอ้ประกาศโคมลอยสวยหรูท่านประธาน แล้วสรุปแล้วว่า เมื่อเอานักเรียน มัธยมไปเรียนกับอาชีวะ เนื่องจากปัญหาก็ตามมาอีกหนึ่ง รัฐไม่จัดงบประมาณไปให้ และรายหัว มัธยมกับอาชีวะแย่งกันอีก อาชีวะก็จะเอารายหัวให้กับ ของเขาอาชีวะ ส่วนมัธยมก็จะเอารายหัว รายหัวเท่าไหร่ ก็มีปัญหา สรุปแล้ว กระทรวงศึกษา ไม่ประสานกัน ระหว่างมัธยมและวิทยาลัยอาชีวศึกษาในส่วนนี้ ก็มีปัญหานักเรียนผู้ปกครองมีความหวังมากว่าไปเรียนอาชีวะจะต้องใบประกาศนียบัตรมัธยม1ใบ แล้ววิทยาลัยการอาชีพ ที่มีอาชีพของเขา ก็อีก1ใบสรุปแล้วล้มเหลวไม่ได้ท่านประธานเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ ฝากถึงท่านประธาน ฝากถึงคณะกรรมการปฏิรูปประเทศ ดูบ้างสิครับท่านลงไปดูอย่างจริงจังในส่วนนี้แล้วเอาข้อมูลมานะครับแล้วก็รายงานพี่น้องประชาชน และพี่น้องในรายงาน ให้พี่น้องประชาชนได้มี ส่วนร่วมในส่วนนี้ การจัดการเรียนการสอนอาชีวศึกษาฝากถึงท่านประธานถึงผู้มีเกี่ยวข้องนะครับ ให้ไปดูและตั้งใจที่จะทำอย่างจังเพราะฉะนั้นในส่วนนี้คือว่า ถ้าเราติดตามแล้ว ถ้าไม่เกิด ก็ท่านก็รายงานมานะครับผมจะได้สะท้อนเข้าไปอีกนะครับสุดท้ายนี้ท่านประธาน ผมมีข้อเสนอเนี่ย ฝากคณะกรรมการปฏิรูป ติดตามตามมาตรา 270 อาชีวะ ที่ล่าช้า นะครับ อย่างจริงจัง แล้วฝากสำนักงานปยป.และสภาพัฒน์ สุดท้ายเนี่ยก็ขอให้กำลังใจนะครับ คณะทำงานทุกท่านนะครับช่วยชาติบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้าเพื่อที่จะลูกหลานเราจะได้คุณภาพต่อไปกราบขอบคุณท่านประธาน